สวัสดีค่ะ
เอาญาติข้าง
วันนี้ป้าทำอะไร
ข้างนี้ไปต้องส่งตั๋วเครื่องบินมันนะ
เอ่อมาเที่ยวกับน้องสาวนะคะ วันนี้เราจะพากันไปไหนคะเนี่ย
เราจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวปากหม้อสายพานเจ้าเด็ดที่ตลาดบางใหญ่
อ่าจ้ะ โอเค
ทักทายหน่อย
ทักทายหน่อยค่ะ <laughs> อายอาย จ้า วันนี้จะพามาก๋วยเตี๋ยวปากหม้อย้อนยุค หนูเห็นเซ็นทรัลเวสเกตไหม วันนี้เรามาแถวบางใหญ่ นะ เดี๋ยวน้องสาวน้องสาว ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อย้อนยุค น้องอะไรคะ
น้องเอาต้มยำน้ำใส
เผ็ดน้อยเผ็ดมาก
เผ็ดน้อย
เอ่อตอนนี้จะมาสาธิตการละเลงแป้ง ตรงนี้น้องก็จะใส่ไส้แต่ละชนิดไว้นะ เตรียมทำปากหม้อ อันนี้จะเป็นไส้กุยช่าย ตอนนี้เดี๋ยวสาธิตให้ดู พอน้องเขาเสร็จแล้วก็จะเก็บไว้ในถาดไว้รอใส่ตาม สายพานต่างๆนะคะ น้องก็จะจัดของใส่จานแล้วมาวางตาม ตามสายพานที่วิ่งนะคะ เอาฝาครอบ ค่ะ เพื่อให้บริการลูกค้า
แหมไม่ให้น้อง
คุณน้องสั่งอะไรมาคะ
อันนี้เป็นปากหม้อ หมูยอค่ะ
อ๋อหมูยอ
อันนี้กระเทียมเจียวกินเท่าไหร่ก็กินได้นะคะกินเข้าไปเลยค่ะ อร่อยมาก น้ำจิ้มนี่อย่างแซ่บ แล้วก็ตักเข้าไปนะคะคำใหญ่ๆหนึ่งคำพอดีปากค่ะ ยังไม่ค่ะ
อืม
ไม่มีอะไร
เหมือนเดิมสั่งต้มยำของเดิมของที่เคยกินมาเดี๋ยว ทานให้อร่อยสายพาน ร้านนี้จะมีให้เลือกเยอะวันนั้นเราไปตอนเที่ยง อันนี้ไส้ ไส้กุ้งหมูสับ ไข่ต้มมะตูม
เราก็ตั้งอกตั้งใจในการกิน
เผ็ดไม่ดู
น่ากินสุดๆมาก
ชุดใหญ่ไฟกระพริบน่ากินฝุด
กุ้งเหมือนกุ้ง
ๆกุ้งเป็นกุ้งอ่ะกวนเลย
มีหมูทะเลด้วยค่ะ
อ๋อมันเลยช้านะ
ใช่
มัวแต่พันกุ้งอยู่ อืม ปลาหมึกเอยนี่ ปลาหมึกเป็นชิ้นๆเนี่ยตักปลาหมึกเป็นชิ้นๆอ่า
อ่า อ่ากินปลาหมึกให้ดูหน่อย หน้า
นี่ ต้มยำน้ำข้นนะคะ
หลังจากเอร็ดอร่อย หมดเหมือนเดิมค่ะ
นี่ทำผลงานค่ะ
ทำทำผลงานเหรอคะแพทติกเท่าไหร่คะ
ค่ะ เจ็ดเองค่ะ
เจ็ดแปดเก้าสิบ ต้องสิบเอ็ดนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะน้ำก็กินหมดนะคะ
เที่ยง อร่อยมากเลยใช่ไหมคะ
อร่อยค่ะ
ขอบคุณนะคะเจ้าภาพ
ยินดีค่ะ
นี่น้องเขาจะพามาดูขนมนะคะในตลาด บางใหญ่
ป้าก็เดินตามน้องเขาไปร้านขนมหวานเจ้าประจำ ตลาดเขาใหญ่ค่ะ ยังกับเขาวงกต เดินตั้งนาน
นี่ละช่องวัดเจด
ถึงละร้านของหวาน แนะ ครัวคุณต๋อยด้วย
เราเอา อันเนี้ยสอง ของแพ็ค เยอะ <laughs> คือเราเอาไปแช่ไว้ก็ยังกินได้ เราก็เลยชอบ
น้องก็ซื้อขนมหวานให้ทาน
กันให้
ขนมหวานก็มีหลากหลายนะคะ
เราไม่ต้องไปถึงอยุธยานะคะที่บางใหญ่ก็มี โรตีสายไหม เนี่ยเขากำลังจะปั้นแผ่นโรตีเนาะ ที่นี่เขาให้จอดรถไม่เกินสองชั่วโมงนะมิน่าล่ะว่าทำไมถึงใหญ่ มันมีตลาดกลางผักด้วยนะ
คลิปนี้ป้าก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ตลาดบางใหญ่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ